สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ครับผม มากินซุปบักเขือ ซุปมะเขือนัวๆใส่น้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าครับผม หอมๆเลย อืมหอมคัก มาพี่น้อง เดี๋ยวตะหน่อยใส่เห็ดพร้อม ใส่เห็ดขอนพร้อม นี่ซุปบักเขือใส่เห็ดพร้อมอุ้ยต้มไปเลย ครับผม ใส่เห็ดขอนไปน้ำครับผม รับรองแซ่บ นี่ใส่เห็ดใส่เห็ดขอนไปน้ำ บุ้ยแซ่บเนี่ยพี่น้อง สูตรลับ บ่ได้พาชมมาชมสวน อืมค่ายากงานศพเอ่อปู เมืองผักแพ้ว ผักแพ้วก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ผักแพ้ว อืมผักปัง ผักปังยอดกระไตไป พอดีฝน ตะหน่อยเฮ็ดข้างไว้ พังลงหมดครับผม หอมเป หอมเป โอ้ยบักฮุง ต้นบักฮุงก็สูงขึ้นหลายแล้วครับผม อันนี้จักบักแตงหรือบักอิหยังบุมันบ่เกิดหน่วยครับ แต่ว่ามันเป็นเขี้ยซื่อๆตะไคร้ก็ขึ้นงามแล้ว บักฮุง นี่ต้นบักฮุงฮุงแขก แขกขาว ฮุงแขกขาว ต้นมะเขือสูงท่วมหัวแล้วครับผม สองต้นกำลังออกดอก บักพริกก็สิได้กินหน่วยแล้วเด้นี่ ออกสองสามหน่วย ครับผม บ่บ่ได้มีเวลา มาดกหญ้า เพราะว่าค่ายากไปซอยงานศพปู จะคลิปกับบ่ได้ถ่ายอยู่พี่น้องค่ายากแห้ง เดี๋ยวมื้อนี้แพ่ว่าสิเฮ็ดของ ส่ง พร้อม อืมบักเขีย เกิด เกิดดอกกันเด้เดี๋ยวก็สิได้กินหมากพี่น้องนี่โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเมียนบักเขียนำกันเบื้องต้นผักขาที่เราบ่ได้ดูแลอหย่างเลย ต้นมะฮุ่งก็เกิดพูดน่ะข้าวโพดก็สิได้กินแล้ว โอ้ยกล้องกระซัน คนกระซันนี่เดียวนี่ ข้าวโพดก็ พูดน่ะต้นมะฮุ่ง บ่ทันมาพรวนดินเอาปุ๋ยใส่อยู่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินนำกันครับผมบ้านทง อ้วนบักเขียบบักน้อยนาก็ขึ้นเนาะ หอมคัก หลังจากต้ม บักเขือต้มเห็ดสุกแล้วพี่น้อง เราก็มาท้าวเอา มาเรามาซุปกันเลยพี่น้อง ซุปบักเขือ อุ้ยใส่ขวดไปน้ำเลย แบบไม่ต้องเอาข้วนออกนะครับ บ่แม่นคิดว่าขี้คร้านเด้พี่น้อง บ่ตั้งใจบ่เอาออกซื่อๆเพราะว่า มักมักแบบดูดควันแหม ลางคนสิว่าโอ้ยคือขี้คร้านแท้ควันก็บ่เอาออก บ่เด้อมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่หน่อยมักดูดควันมันนะดังปุ๊นี่ใส่เห็ด ใส่เห็ดขอนนำ เห็นว่ามันก็สิได้ซุปเห็ดพร้อม อุ้ยสีสัน ปรุงรสปรุงรสบัดนี้ ส่ำนี้ล่ะ ใส่ผงนัว อืม ใส่น้ำต้มปลาแดกที่เราต้ม เอาใส่น้ำปลาครับผม ผิดสูตรผิดสูตร ผิดสูตรครับ นักพากย์พากย์บ่ทันครับ อันนี้น้ำต้มปลาแดกครับผม อืม เห็นปะ นี่ล่ะเขาเอิ้นซุปบักเขือ อืม ซอยต้นหอมผักชีลงมานี่พี่น้อง เป็นได เป็นได อืม โอเค หิวข้าวแล้วพี่น้อง กินกับผักกระถิน ชิมเมือง บื้อ
อืม เอาละ
มาพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ มามาข้าวเหนียวฮ้อน กินกับ ซุปบักเขือ ที่อยากมาหลายมือแล้ว ลุงใดกินข้าวเด้อ มามา อ้วนน่ะขวนมัน นี่สาเหตุเบาขวนออก อืม มันดูดมันแสบเหรอ อืม มีหอนเห็ดพร้อม เห็ดขอนขาวมันอันน้อย โอ้ย อืมชอบ อืมเฮ้ย อืม แซ่บครับพี่น้อง
เฮ็ดพลอยดีเนาะ
อืม
เฮ็ดใหม่ๆ
เห็ดขวาน อืมเอามาซุปแต่มันนี่คือจังสิแซ่บเนาะ อืม นี่ควรควร เห็นป่ะ อืม สุดยอด บางคนกับปนใส่ปลาทู บางคนก็ซุปใส่ปลาทู บู๊ครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงสองมื้อ บ่ได้อยู่บ้าน อยู่บ้านก็อยู่ บ้านพญามันมื้อ อืม เป็นเหอะป่าบ่ หึ
ใช่จังหวะ
ก็เฮ็ดจังหัว ไปขโมยหลายหลาย
ขโมยหลายพี่น้องเอ้ย
คนมาอยู่บ้าน ยกเข่าเลย ขนาดอยู่ในหมู่บ้านนี้ยังถึงยกเข่า ครับ
นอกทุ่งก็เริ่มที่
อืม
เริ่มที่มี นี่แล้วเด้
สิมางานบ้านเขาเจ้า
อืม แต่ว่า ของเขาเจ้ามันเป็นกรงเหล็ก งัดบ่ทันได้ได้ ลุงใดเราเลยบ่กล้าปล่อยให้ ปล่อยบ้านตาหน่อยนี่ กำชับเพียเลย
อยู่บ้าน
มีคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งไปจั่งซี้แหมค่ะสิไปไส ไปนำกันเบิดบ่ได้ อืมเราเอาไปใส่นั่นอีก
ก็ไปเถอะป่า
เสือหลุม ระบาดหนักอีหลี
ยามันหลายนะครับ
อืม
พวกติดยา เอาไปแซ่บ แซ่บขนาดพี่น้อง
ต้มเปื่อยกว่านี้ก็แซ่บอยู่
หืม
ขนาดซ้ำต้มส่ำนี้ยังแซ่บ ส่วนต้มเปื่อยกว่านี้ ตาหน่อยเลาหิวข้าว เราว่าแม่เฮ็ดโลดซั้น บักเขือมันพอกรุบกรุบนี่ล่ะ หิวข้าว เลาหิวข้าว
หิวข้าวเร็ว
อืม เรานี่บ่ได้ตั้งตัวเดะ แต่ว่าขี้ขโมยอะมันจอบเราเดะพี่น้อง
เจ้าบางคนอยู่ไปอยู่เนาะ
อืม อีหลี เรานี่ เราคิดว่าบ่มีอิหยังแหม เออ
เผลอเผลอเจ้าเผลอ
เออเผลอ ขี้ขโมยมันจอบเราเดะ เราบ่ได้จอบมันแต่มันจอบเรา ผู้ใด ว่าเราอยู่บ้านบ่ บ่อยู่บ้านบ่ เราเข้าออกเวลาใด มันจอบ
อืมแซ่บ
เนาะ
อืม
เห็ดก็แซ่บแซ่บ บอกพอใส่เบิดก็บ่ใส่
อืม อืม ก็ว่าเสียวมันมุกหมอ
หมกมันบ่แซ่บ
เด้อ ซุปซี่แซ่บเสยป่ะแม่ เฮ็ดแซ่บเนาะ
เออ
อืมกวน อืม สุดยอด แซ่บ